สวัสดีครับ อยู่ผมกู๊ดเกมมิ่งวันนี้ผมจะมาเล่นเกม Real Flight Simulator หรือว่าเกมจำลองเครื่องบินครับเครื่องบินครับมา ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปมา ปรับ option กันครับ กราฟิก ultra ไปเลย โอเค ไป นี่ฮะ Fly now ผมจะเลือกเครื่องบิน อันนี้ Air Asia คาราบาวครับ นี่ฮะ อันนี้คาราบาวเวอร์ชันหนึ่ง อันนี้การบินไทยครับ ไทยแอร์เวย์ มีหลายสายการบินมากให้เลือกมากมายครับนี่ครับ มีเครื่องบินเล็กเครื่องบินใหญ่มีทุกอย่างครับ แล้วแต่เราจะเลือกครับ ผมจะค้นหา ไทยแลนด์แล้วกัน ไทย T H A I Thailand ปุ๊บ ค้นหาไปเลย มีไหม ไทยแอร์เวย์ อ้าว หายไปเลยฮะ ต้องไล่จากภาษาอังกฤษครับ มีทุกประเทศครับ นี่ตัวที นี่ไทยแอร์เวย์ การบินไทยสอง การบินไทยหนึ่ง นี่ฮะ มีอะไรบ้างฮะ ไทยแอร์เอเชียก็มีฮะ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่งฮะ คาราบาวเมื่อกี้ มีเครื่องบินทหารด้วยครับ โอ้ย สวยมากเลย นี่เครื่องบินน้อยครับ อือหือ เครื่องบินใหญ่แล้วกัน แอร์บัส มา เอาไทยเอเชีย เอาไทยไฟดีกว่าครับมา โอเค รับคนได้ หนึ่งร้อยแปดสิบที่นั่งครับ โหลดน้ำหนักได้ที่ เก้าพันสองร้อย ครับ แต่การบินไปไทยไฟ มา เราจะเลือกสนามบิน เอ่อ นะฮะ เลือกจากสุวรรณภูมิ ไปลงใกล้ๆดีกว่า ไปลงที่ อู่ตะเภาพัทยา ระยองครับมา อู่ตะเภา เอาเกตเวย์แล้วกัน เริ่มแต่แรกแล้วกันไป โอเค ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ มา ลองเปลี่ยนเกม เปลี่ยนแนวเกมเล่นดูครับมา โอ้ย มืดแล้วฮะ ตอนกลางคืน มา โอเค นี่ฮะ เกมนี้สมจริงมากครับ ดูสนามบินสุวรรณภูมิ ว้าว ไฟแสงสีสวยงามครับ นี่มุมมองจากในห้องคนขับเครื่องบินฮะ โอเค ลอง อันนี้ที่นั่งนักบินสำรองด้านหลังฮะ อันนี้นักบินสำรองฝั่งขวา อันนี้มุมด้านนอกฮะ มา อันนี้มุมไกลฮะ โอเค เราจะทำการสตาร์ทเครื่องแล้วกัน ไปที่ Ground System แล้วก็คำว่า Kit System Ground Power Unit ครับ สตาร์ทเครื่องแล้วครับ ได้ยินเสียงดังชัดเจนครับ แล้วเราจะทำการเปิดไฟเข้าไปที่ Aircraft แล้วก็เข้าไปที่ Light ครับ เปิด เปิดให้หมดครับ มาไฟ เปิดไฟผู้โดยสาร เปิดไฟกระพริบ เปิดไฟที่นั่งสอง นี่ฮะ เปิด runway taxi light ทีนี้เปิด เปิดไฟป้ายด้านหลังเห็นไหมฮะ เป็นเกมที่ภาพสวยมากฮะ มา เสร็จปุ๊บ เติมมันรอเลย เติมมัน แล้วก็ไปที่ Ground System โหลด นี่ครับ Pack door คือเปิดประตูโหลดผู้โดยสาร แล้วก็ของมาบรรทุกของรอรถมาเลยครับ นะครับ นี่ครับ เรากำลังทำการเติมมันฮะ ภาพยังสวยฮะท่านผู้ชม เกมมือถือยุคนี้มาแล้วครับ โหลดของ รถบัสยังไม่มาแล้ว เออ รถบัสมาแล้ว ไม่ใช่รถบัสฮะ ไอโหลดผู้โดยสารมาจากตัวตัวอาคารนี่ฮะ เห็นในท่อนี่ไหมครับ ต่อเข้าขึ้นเครื่องบิน แล้วก็ขอโหลดผู้โดยสาร ไม่ใช่ดิ โหลดผู้โดยสาร เอาสักกี่คนดีร้อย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 ห้าสิบกัน อืมร้อยสามสี่สามห้าสามหกอุ้ยเกินเกิน จากร้อยห้าสิบสี่สามสองหนึ่งร้อยห้าหนึ่งศูนย์ร้อยห้าสิบโหลดของสักร้อยกิโลกรัมพอฮะระหว่างทำการโหลดของ เรามาเช็คดูก่อนผู้โดยสารกำลังขึ้นเครื่องฮะท่านผู้ชม พร้อมจะออกเดินทางไปอู่ตะเภาระยองครับ สนามบินอู่ตะเภาจากสุวรรณภูมิดูผู้โดยสารสิเต็มหรือยัง ผู้โดยสารเต็มแล้วฮะแต่น้ำหนักเฮ้ยของยังไม่เต็มเลยครับ cargo door ภาพสวยมากครับ โอเคครับ ของเต็มแล้วปิดรับผู้โดยสารผู้โดยสารเต็มแล้วฮะอืมไปแล้วก็เอาโหลดของออกไปได้แล้ว น้ำมันยังไงต่อ แล้วก็ system pushback เจอ pushback ฮะ Energy นี่คืออะไร กำลังงงๆกับระบบด้วยครับเพิ่งเล่นฮะ แล้ว ขอดูหยุดเติมมันไงว่า ไม่เติมมันโหลด มาหยุดเติมน้ำมัน ไป นี่รถน้ำมันฮะกำลังมาเติมมารถน้ำมันกำลังมาเติมเติมมันก่อน มืดแล้วฮะ ready พร้อมแล้วพร้อมออกเดินทาง น้ำหนักได้ บอกผู้โดยสารนะครับ Energy เครื่องยนต์สตาร์ท สตาร์ทสองเครื่องยนต์แล้วฮะ System บอกโดยผู้โดยสารห้ามสูบบุหรี่ฮะ อันนี้ตารางการบิน คาดเข็มขัดนิรภัยเราก็จะตั้งจะเดินทางกันแล้ว นี่คืออะไร อ๋อเรียก ไปที่ System ทำการ เออตรงไหนวะ ไม่ใช่โหลดดิ นี่ System Energy Energy ก็ไม่ใช่ มันเต็มแล้ว checklist Landing Parking Parking ไม่ใช่ กาว Push back car push back คอ push back ครับรอรถมาดันออก ปลดล็อก รถมาดันออกแล้วฮะ อ่าทำไมรถไม่ดันออกล่ะ auto push มาครับ ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ สายการบินแอร์เอเชียกำลังจะไปบินจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่อู่ตะเภาจังหวัดระยองขอให้ทุกท่านผู้โดยสารทุกท่านเดินทางด้วยความสบายใจและสวัสดิภาพขอบคุณครับ อืมถอยฮะ ถอยอาจจะช้านิดนึงฮะ ขอเร่งขออนุญาตเร่งไปเลยกัน ไปที่เอ่อ รันเวย์แล้วกัน โอเค ก็จะถอยไปถึงฮะ มา ขณะนี้เรามาอยู่ที่ รันเวย์แล้ว ขออนุญาตเปิดไฟ Lighting เปิดไฟ เปิดไฟกระพริบ ช่วงตอนกลางคืน เปิดไฟผู้โดยสาร เปิดให้หมดฮะ มา เราจะทำการ รัน running ขึ้นแล้วครับ โอเค ปรับปีกไปที่ สององศา แล้วปรับความเร็วไปที่ สิบสาม ค่อยๆไปครับ ภาพสวยมากครับ อืม โอเค เริ่ม landing ขึ้นแล้ว มาครับ เพิ่มความเร็วไปที่ สี่สิบสาม เฮ้ย อย่าอย่าหลุดรันเวย์นะเว้ย นะ ความเพิ่มความเร็วไปที่ เจ็ดสิบ ขณะนี้เครื่องบินกำลังจะขึ้นแล้ว โปรดคาดเข็มขัดนิรภัย
Eighty knots.
เคย ได้ได้แล้วครับ ได้ความเร็วแล้ว บินขึ้นเลย landing ขึ้นเลย ค่อยๆ landing ขึ้นครับ
V one.
โอเค สวยงามมากครับ เฮ้ย landing ขึ้นได้สวยงามมากครับ โอ เค
Positive rate.
landing ขึ้นได้สวยงามแล้ว เปิด autopilot ครับ มา โอเค เก็บ ล้อ
Gear up.
เก็บล้อแล้วครับ ครับ แต่การบินนี้ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ สวยมากฮะ ปรับปีกไปที่ ศูนย์องศา
Flaps.
ให้พอดีกับเพดานบิน เอเชียกำลังบินขึ้นสู่ท้องฟ้า อืม สวยมากครับ ขอดูแผนที่หน่อยครับ เรากำลังจะมุ่งไป สนามบินอู่ตะเภา จังหวัดระยอง นี่ฮะ อาจจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงเหรอครับ ไฟนี้ หรือว่าไม่ถึง มันบินตามเวลาจริงฮะท่านผู้ชม ดูน็อต ดูกระจกได้ฮะ นี่ครับ ดูตารางการบินได้ฮะ เชื่อตอนนี้เครื่องบินกำลังจะหักหลบเลี้ยว ขอทุกท่านโปรดชมด้วยความสบายใจดูในห้องนักบินครับ โอ้โห สวยงามมากครับ อือหื เรากำลังดูแล้ว autopilot มาที่ห้องนักบินกัน ฝั่งขวาสิว้าวสวยงามมากเลย ดูภายนอกสิโอ้โหมีบ้านใคร สนามบินสุวรรณภูมิ บรรยากาศอย่างได้ฮะ มา อันนี้แบบภาพ ระยะไกลครับ เปิดไปที่แค่สิบเปอร์เซ็นต์ เอียดค่อยๆบินไปครับมันบินตามเวลาจริงครับ เกมนี้สมจริงมากครับกี่ชั่วโมงเป็นบางทีบินข้ามประเทศเป็นชั่วโมงแล้วฮะท่านผู้ชม สายการบินแอร์เอเชียไทยไฟ จากสนามสุวรรณภูมิ กรุงเทพ ดูความเร็วสิ สามสิบน็อต ไปเรื่อยๆฮะ ดินมันเขตแมป มา ไปเรื่อยๆ เดินจะเลี้ยว เราแบบไม่ต้องเปิด autopilot ก็ได้นะครับเราบังคับเองก็ได้ก็ให้กดตรงนี้ครับ เราเลี้ยวเองเลย จะออกนอกสถานที่ไหม เฮ้ย autopilot ดีกว่า ไป เกือบออกนอกเส้นทางครับท่านผู้ชมโอเคครับ ถ้ารอ รอบินไปถึงสวัสดี อู่ตะเภานี่คงนานครับขออนุญาตกดข้ามไปที่ landing เลยแล้วกัน ปั๊บ ผมจะเล่นคร่าวๆให้ดูครับเดี๋ยวรอมีเวลาเต็มๆผมจะ เล่น เล่นเต็มๆให้ดูครับมาใกล้ถึงแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เตรียมตัวลงจอด landing ได้ ฉันยังไม่เห็นเลย อยู่ตรงไหนวะเนี่ยสนามบิน สนามบินอยู่ตรงไหน อยู่ด้านหน้านี่เอง นี่ไง ต้องเลี้ยวขวาไป อยู่หน้าเราเองสนามบินอุตภเปา สนามบินอุตภเปาอยู่ด้านหน้านี่ปิด autopilot ใกล้ถึงแล้วท่านผู้ชม ดิ่งหัวลงสิปิด autopilot ดิ่งหัวลง ดิ่งหัวลง อืม เพิ่มความเร็วไปร้อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบไปเกือบไปท่านผู้ชม จะลงได้นิ่มไหม เราต้องลงได้นิ่มนวลสิ Shake hand shake hand คราวนี้เรากำลังจะลงที่สนามบินอู่ตะเภา ขอทุกท่านคาดเข็มขัดนิรภัย autopilot แล้วกัน เปิดไฟไหม Lighting เปิดไฟ มา เปิดไฟ ใกล้จะ landing ลงแล้วครับ อืม
Reduce speed to V low.
ยังไม่กลางรอครับ โอเคครับ ใกล้จะลงจอดสนามบินแล้ว ยังไม่ปิด autopilot ครับ อืมใกล้แล้วเพื่อน
Gear down.
กลางล้อออก อืม ปิด autopilot ได้แล้ว ฉันจะบังคับด้วยตัวฉันเอง ลงครับ ลงได้แล้ว ลงจอดแบบ taxiway taxiway เร็วเกิน เร็วเกิน เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย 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 เฮ้อเรียบร้อยครับ ลงจอดแบบ เบสฟิลครับ โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ มีภาพ return thank again โอเคครับ ลงจอดได้ห่วยแตกมากเครื่องบินระเบิดนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล่นเกมดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้กู๊ดเกมมิ่งขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ